สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น High Grade นะครับ After Colony นะครับ จากในซีรีส์ของ Gundam Wing นะครับ ตัวนี้ก็คือ XXXG-01H นะครับ Gundam HEAVYARMS นะครับหนึ่งในแก๊งบอยแบนด์นะฮะ Colony Liberation Organization Mobile Suit นะครับผม นี่ จริงๆ Gundam Wing ก็เป็นภาคหนึ่งนะฮะที่ผมไม่เคยดูนะครับ ยอมรับเลยไม่เคยดู มีผ่านๆตาบ้าง แต่ก็เรียกว่าไม่เคยดูดีกว่านะครับสำหรับตัว Heavy Arm นะครับ ก็จะเป็นหุ่นที่เรียกว่ายังไงดี ขนอาวุธหนักทั้งตัวเลยนะครับ ก็ดูจากทาง artwork นะครับนี่ ทั้งตัวนี้ติดอาวุธหมดเลย แล้วก็พื้นหลังนะครับ เราก็จะเห็นตัว Sandrock นะครับ แล้วก็ตัว Leo นะฮะที่เป็นตัวเบสที่ได้ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับในซีรีส์ของ Gundam Wing ที่เป็น high grade นะครับ อันนี้จะ run number เป็น number ที่ 236 นะครับ อ่ะ เรามาดูกันด้านข้างนะครับ ตัวหุ่นนะฮะ Heavy Arm นะครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะจะเป็นตามนี้นะครับ ก็ดูทรงตันๆนะครับ เพราะว่าขนอาวุธมาเยอะจริงๆนะ แล้วก็ตัว action นะครับ กิมมิคต่างๆนะครับ เดี๋ยวขอไล่เรียงดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น Vulcan Gun นะครับ Machine Cannon นะครับ Chest Gatling Gun นะครับ อยู่บริเวณนี้หมดเลย Beam Gatling นะครับ อันนี้ แล้วก็ Homing Missile นะครับ แล้วก็ Micro นะฮะ Micro Missile นะครับ แล้วก็ตัวมีดนะฮะ Army Knife นะฮะ แล้วก็เปิดอาวุธ Open Hatch ทั้งหมดนะฮะก็จะมีไล่เรียงนะครับ ก็คือตามนี้ คือโดยปกติเขาจะปิด อาวุธนะฮะ แล้วเมื่อเปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กิมมิคจุดขยับนะครับ ก็ตามรูปเขาจะมีเน้นตรงปลายเท้าด้วยนะ แล้วก็ส่วนของช่วงเอวนะ นี่ ก็ เป็น high grade ราคาราวๆ500 บาทนะครับ ลูกเล่นก็เป็นในเรื่องของอาวุธนี่แหละนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็คาดว่า part ชิ้นส่วนนะครับ น่าจะใหม่ทั้งหมด โอเค เปิดกล่องกันนะครับ หลังๆก็จะพยายามถ่ายยาวๆแล้ว ค่อนข้างจะขี้เกียจตัดต่อ ประจวบกับทางบันไดออกของน้อยด้วยนะคือแบบเครื่องมันไม่ค่อยติดอะหมดไฟนิดๆในการต่อนะครับ อ่ะ นี่ถุงที่1นะครับ ถุงที่2ถุงที่3นะครับ ถุงที่4แล้วก็ คู่มือนะครับผม สำหรับในคู่มือนะครับของตัว Gundam Heavy Arm นะก็จะเป็นแบบแผ่นพับนะครับ ด้านนี้ก็จะบอกในส่วนของส่วนสูงน้ำหนักนะครับ Material แล้วก็ part อาวุธต่างๆนะครับ ตัวภาพหุ่นนะฮะแบบเต็มๆก็จะอยู่ตรงนี้เลย เรามาดูกันที่แผงก่อนดีกว่านะครับ แผงนี้จัดว่าไม่เยอะนะฮะโอ้ยเข้ามาใกล้ไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีการหัก จากบางส่วนมานะครับ มี part ที่ไม่ใช้ด้วยเพราะว่ามันจะมีเบิ้ลนะครับ ตามตำแหน่งก็จะมี A นะฮะแล้วก็ B1 B2 นะครับ C นะฮะแล้วก็ D1 D2 แล้วก็ E1 E2 นะครับ แล้วก็มีแผง PC แล้วก็1สติกเกอร์นะครับ ตามนี้ ก็ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ ตัวนี้ประกอบง่ายแน่นอนนะฮะ เริ่มต้นประกอบก็ body นะฮะ ชิ้น part หัวนะครับ แขนขวาแขนซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวขาขวาขาซ้ายนะฮะ เท่านี้ แล้วก็มาที่หน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นเอว แล้วก็ part อาวุธ จบเลยนะฮะ นี่ แล้วก็แบบประกอบ นี่ด้านหลังก็จะเป็นบอกในส่วนของ part อาวุธต่างๆนะ ตั้งแต่ Vulcan Gun Machine Cannon นะฮะ Chest Gatling Gun นะครับ Homing Missile นะฮะ Micro Missile แล้วก็ Army Knife นะฮะ Beam Gatling Gun นี่ครบเลยตามนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีละแผงกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นที่แผง A นะครับ เป็น multicolor นะก็จะเป็นในส่วนของ สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะครับ แล้วก็สีเทานะฮะตามนี้ ในส่วนของสีส้มพวกนี้ก็จะเป็นตัวของ part ไหล่นะฮะที่สามารถเปิดเข้าเปิดออกได้นะเพื่อโชว์ ตัว part ด้านในนะครับ ชิ้นตรงนี้เป็นชิ้นเอวนะฮะชิ้นเขานะครับ แล้วก็ part ชิ้นสีแดงนะครับ ตรงนี้ นี่เป็น ใช่หัวไหมใช่ ตรงนี้เป็นส่วนของ part หัวนะครับ แล้วก็ backpack นะครับ โอเค ตามนี้แผง A ต่อมาเป็นแผง B1 นะครับ แล้วก็ B2 ซึ่ง B2 จะเบิ้ลตรงนี้นะครับ นี่ เบิ้ลตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแหว่งเลย ไม่รู้ว่าอนาคตจะทำอะไรหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นโครงนะครับ มี part มือนะครับ แล้วก็เอานี้เป็นหลังมือนะครับ เป็นโครงของแขนขานะครับ ตรงนี้เป็น part ชิ้นตรงประกบขานะครับ ต่อมาเป็นแผง C นะครับ เป็นชิ้นสีแดงทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระโปรงหน้ากระโปรงหลังชิ้นเท้าชิ้นโล่นะฮะ รายละเอียดของโล่ก็มีให้ประมาณนี้นะครับ นี่ชิ้นเท้านะครับ ชิ้นกระโปรง ต่อมาจะเป็นแผง D1 นะครับ แล้วก็แผง D2 นะครับ ซึ่งก็จะเบิ้ลนะครับ ตรงนี้ช่วงนี้นะครับ นี่ D1 D2 นะครับ มันจะมีช่วงซ้อนทับกันตรงนี้ มาดูที่ D1 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของขาแหละนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ มีหัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ D2 ก็จะเป็นขาที่เพิ่มเติมนะครับ นี่ทั้งหมด มีชิ้นเอวด้วย ตัวสีขาวมันไม่ได้เป็นขาวล้วนขนาดนั้นนะ มันจะออกเป็น ขาวขาวครีมครีมนะฮะ นี่ D1 แล้วก็ D2 ต่อมาเป็นแผง E1 นะครับ แล้วก็ E2 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของยังไงดี เป็นข้อต่อบางส่วนนะกัน อันนี้จะเป็นข้อต่อของขานะครับ เห็นตามนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ part อาวุธนะฮะที่ติดตรงส่วนขาแน่นอนนะ ตรงนี้ติดตรงส่วนขานะฮะ ก็จะเบิ้ลนะตรงนี้มา แล้วก็ตรงนี้เป็นชิ้นหน้าอกนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งก็จะเห็นเป็นตัว Gatling gun นะครับตามนี้ นี่ แล้วก็ตัวมีดนะครับ และนี่ตัวกระบอกปืนนะฮะตามนี้อีกตรงนี้ด้วย นี่ แผง PC 002 นะครับสำหรับ High Grade สติกเกอร์ฟลอยนะครับ 1 แผ่น สำหรับแผงทั้งหมดนะครับของตัว Gundam Heavy Arm นะครับ กล่องนี้ก็จะมี 8 แผงนะครับที่เป็นตัวของ Heavy Arm เองเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น 1 PC ที่เป็นตัวชิ้นที่กับใช้ High Grade ทั่วๆไปนะฮะก็รวมเป็น 9 นะครับ แล้วก็บวกกับ1 Sticker Foil นะฮะนี่คือของทั้งหมดนะครับที่มาในกล่องของ GUNDAM HEAVYARMS ซึ่งแผงที่เป็นในส่วนของตัวนะครับ GUNDAM HEAVYARMS เป็นแผงใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ไม่ใช้เนื่องจากว่ามันเบิ้ลแผงมานะครับ ราคากล่องนี้จะอยู่ที่ราว510 บาทบวกๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะที่เพื่อนๆหามาได้นะครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะครับ Gundam Heavy Arm นะฮะได้รับการสนับสนุนเปิดกล่องนะฮะจากทางร้าน Gunpla Village ถ้าเพื่อนชอบหรือว่าสนใจมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลนะฮะต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม